สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันน้ำนะคะ วันนี้น้ำจะมาเล่าเรื่องในหัวข้อ ไม่ต้องถามก็รู้ว่าเป็นสแกมเมอร์นะคะ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเป็นสแกมเมอร์นะคะ ใครที่เป็นสายฝอนะคะ ที่กำลังมองหาแฟนฝรั่งนะคะ ก็ต้องดูคลิปนี้ พอดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปพิจารณาได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปถามใครแล้วว่าเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่านะคะ ก็ที่แรกนะคะ เวลาที่เราจะหาแฟนฝรั่งเนี่ย เราก็ต้องเป็นคนเลือกใช่ไหม อย่ามองให้ อย่าคิดว่าให้เขามาเลือกเรา ให้เขามาทักเรา การที่ดูโปรไฟล์เนี่ย เราก็ดูโปรไฟล์ที่ธรรมดาก็ได้ค่ะ ปกติแล้วส่วนมากนะ ฝรั่งเขาจะไม่ค่อยอวดกันหรอกว่า เออ เงินเดือนเท่าไหร่ อาชีพยังไงนะคะ เขาจะไม่ค่อยอวดหรอก อือฮึ แล้วก็มีน้อยมากที่แบบประมาณว่า ทดลองใจนะคะ ฝรั่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูในเว็บไซต์นะคะ เป็นเว็บเดทอะไรพวกนี้นะคะ ที่เราไปหาแฟนฝรั่งเนี่ย ก็ถ้าเกิดมีโปรไฟล์เป็นหมอ ทหาร นายพัน หรือว่าโคตรหล่อ หล่อมากๆ หล่อลากไส้มาเลยอย่างเงี้ย หล่อจนแบบเออไม่น่าเชื่อเป็นนายแบบอะไรประมาณเนี้ย เราจะมาชอบเรา เราจะมาจีบเรา ฝรั่งจริงๆแล้วอะถ้ามีโปรไฟล์แบบนี้นะคะ เขาจะเข้าไปหาแบบเว็บที่เสียตังค์หรือว่าอยู่เขาอยู่ในชนชั้นอย่างนั้นนะคะ เขาสามารถหาคู่ควรกับเขานะคะ เขาจะไม่มาหาแบบอย่างนี้หรอกมาแบบเป็นเว็บฟรีอย่างเงี้ยเว็บกิ้งก้องมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นพวกนั้นนะคะ แล้วก็เขาจะไม่ค่อยใส่ใจที่จะหาแฟนแบบอย่างนี้ด้วยซ้ำนะคะ คือจะไปไปแบบหาเว็บจริงๆที่เขาแบบมีเอเจนต์หาให้จะจะดีกว่าจะแบบว่ายังไงอะจะจะคัดเลือกคนที่ถูกใจเขามากกว่าดีกว่าที่เขาจะมาทำแบบนี้นะคะ ไอ้คนที่พวกเป็นหมอเป็นทหารพวกนี้นะคะ คือบอกได้เลยร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นแบบสแกมเมอร์นะคะคำพูดหวานๆถ้าเกิดว่าฝรั่งเนี่ย หรือคนที่เราจีบเขามาจีบเราเนี่ย พูดหวาน honey darling my dear my angel my love พูดเป็นกวีมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เชื่อได้เลยว่าโอ้ยมันไม่ใช่หรอก จริงๆแล้วฝรั่งในเรื่องพูดคำหวานเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคนทั่วไป คนปกติทั่วไปอะค่ะ เขาก็จะถ่ายพูดคุยตามปกตินะคะ เขาจะไม่พูดหวานอย่างเงี้ย วันละสามเวลาทุกครั้งทุกเวลาอะไรเงี้ยไม่ไหวนะคะ คืออันเนี้ยจะไม่ใช่แล้วฝรั่ง แล้วก็เวลาที่เขาพูดอย่างนี้นะคะแล้วเขาอยากได้ อยากเห็น แต่ว่าโชว์เว็บแคมอะไรประมาณเนี้ย เออ พอโชว์เว็บแคมแล้วก็อยากเห็นโน่นเห็นนี่ร่างกายเราอะ อย่าอยากได้จนกระทั่งโชว์นะคะ เพราะว่า เขาได้โชว์เขาได้เห็นเราโชว์แล้วอะเขาก็ต้องหาผู้หญิงคนอื่น ที่จะมาโชว์เขาเขาเหมือนกันนะ แล้วก็มันก็ไม่ใช่เลยที่เราจะไปโชว์เขา แสดงว่าไอเนี่ยมันบ้ากามแล้วถ้าเกิดบ้ากามขนาดนั้นน่ะ มันก็โอ้ยอย่าเลยค่ะ กลัวนะ บ้ากามแล้วนิสัยไม่ดี ถ้าเกิดบ้ากามกับเราแล้วไปบ้ากามกับคนอื่นถ้าชีวิตจริงนะคะ เราจะรับได้ไหมอ่ะ เออ ถ้าเกิดเขาไม่เคยไม่ไม่บ้ากามกับเราแค่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งไปโชว์นะ แล้วฝรั่งนะคะ ถ้า เรื่องเรื่องเรื่องแบบ เรื่องลับเรื่องอ่าเรื่องบนเตียงอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ ถ้าปกติแล้วอ่ะฝรั่งเขาจะไม่คุยกัน เขาจะไม่คุยเรื่องนี้ปกติที่น้ำคุยหรือว่าที่น้ำเจอประสบการณ์มาคือ อ่าเขาจะคุยกัน คุยเรื่องดินฟ้าอากาศไปเที่ยวความชอบ ทัศนคติ เออ วันนี้เป็นยังไง พูดเรื่องพูดพูดเหมือนปกติอะค่ะ เหมือนที่เราพูดกันทั่วไปว่า เออ เป็นยังไงบ้างเรื่องเรื่องราวรอบตัว แต่ถ้าเกิดได้เป็นแฟนแล้วอะ ก็คืออาจจะคุยเรื่องอย่างว่าเพื่อให้ได้แบบ ยิ้มกุมกิมกุมกิมนิดนึงนะคะ <laughs> อันนั้นก็ว่าไปอีกเรื่องนึงก็อันนั้นเราเป็นแฟนเขาแล้วนะ แล้วทีเนี้ยเวลาที่ อ่า เวลาที่คุยกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาอะ เออ เราคุยกันมาระดับหนึ่งแล้ว แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่า เออ เขาแบบ เขาตัวคนเดียวนะ เออ เขาไม่มีใคร เขารักเรามาก เออ เขาอยากส่งเงินส่งของมาเป็นของรางวัลให้เรามาเป็น เอ่อ เพื่อให้เราตายใจอะไรประมาณเนี้ย เออ อยาก อยากให้เธอแบบมาแต่งงานกับฉัน คืออะไรวะ คนที่แบบเพิ่งคุยกันยังไม่รู้จักกันเลย แล้วเธอมาหยอดคำหวานเนี่ย แล้วก็ส่งเงินส่งนั่นส่งนี่มาให้อะ คิดว่ามันจะจริงไหม มันไม่น่าจะจริงนะ ใครจะเชื่อคนได้ รวดเร็วขนาดนั้นในทัศนคติความจริงอะนะ ในความจริงที่เราเป็นอยู่นะ ใครจะเชื่อคนได้ขนาดนั้น แล้วสิ่งเนี้ยที่ มนุษย์หรือสายฝอก็ตามนะคะ ก็คือมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่เราอะ เห็นแก่ได้หรือโลภไปหรือเปล่าที่อยากได้ของเขาแล้วก็ตกเป็นเหยื่อของเขา คือหลายๆคนหลายๆข่าวที่เคยได้ยินมาก็คือ เออ เขาส่งของมาให้ แล้วทีเนี้ยก็เหมือนยอมรับไปส่งเงินไปให้ มันไม่ใช่มีแค่ส่งของนะคะ มันมี เอ่ แบบหลอกให้เราลงทุนอะไรเงี้ยด้วยการด้วยด้วยการ หลอกล่ออย่างเงี้ยนะคะ คือไม่ได้ไม่ได้เอาเงินเราโดยตรง คิดว่าไม่ได้เอาเงินเราโดยตรงจากการส่งของมาแล้วก็เสียภาษี อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นการ มาคุยกับเราแล้วบอกว่าเออเนี่ยฉันกำลังลงทุนอย่างนี้อย่างนี้นะเธอพร้อมจะลงทุนกับฉันไหมอะไรประมาณเนี้ย แล้วส่วนเนี้ยก็คือเราอะโอนเงินไปให้เขา บางคนนะคะโอนเงินไปให้เป็นคนไทยแล้วก็บอกว่าแลกเงินอะไรประมาณเนี้ยซึ่งซึ่งเสียเงินไปเยอะแล้วแล้วค่อยมาถามน้ำคือมันไม่จำมันไม่ใช่ไหมมันไม่สมควรที่จะไปลงทุนอะไรกับคนที่เราไม่รู้จักแม้แต่คนที่เรารู้จักที่เป็นญาติที่เป็นคนใกล้ชิดเราอะค่ะที่มายืมเงินเราอะคิดดูว่าเขายังโกงเราได้นะคะ อันเนี้ยเราจะเชื่อใจเขาได้หรือเปล่านะคะ จุดอ่อนของการอยาก อยากได้เงินเนี่ยแหละ คือทำให้เขาบอกว่าเออฉันจะส่งมาให้เธอแล้วเอกสารพวก เขาจะพยายามยืนยันตัวนะคะว่าเขาอะแบบส่งมาจริงเออเขารักเราจริงส่งเอกสารมาแล้วพยายามเอาเอาเอกสารมาตั๋วเครื่องบินอ่าถ้าเขาจะมาเขาจะส่งตั๋วเครื่องบินมาหรือว่าเอ่อสลิปไม่ใช่สลิปสิเอกสารที่ว่าบอกว่าเขาเขาเอ่อ ส่งของมาหรือเอกสารที่บอกว่าเขา อะไรสส่งเงินมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วบางบางทีนะคะเวลาที่เราดูเอกสารว่าจริงหรือไม่จริงนะคะว่าเขาส่งมาจริงไม่จริงอะไรประมาณเนี้ย คือน้ำก็ไม่แน่นะ น้ำก็ไม่แน่ใจนะคือบางทีอะฝรั่งเขาก็อาจจะส่งมาจริงก็ได้มันมีหลายกรณีแต่ในบางกรณีอะ ในกรณีที่เขาส่งของมาให้เราเนี่ยนะคะมันอาจจะมีทั้งจริงและไม่จริงนะเอ่อเมื่อเราคุยถึงขั้นที่เขาส่งของมาให้ใช่ไหม เออน้ำจะให้ดูอย่างนี้ค่ะเอกสารเวลาที่เขาส่งมา จะเป็นตั๋วเครื่องบินหรือว่าอะไรอะสลิปที่เขาเอ่อส่งเงินมาให้เราส่งของมาให้เรามันมีหลายหลายอย่างนะคะแบบส่งของ packing มาให้เราอะไรประมาณนี้แล้วก็มีเอกสารมา ถ้าเขาถ่ายรูปมาเหมือนเนี้ยเหมือนน้ำเอาเอกสารให้ดูเนี่ย แล้วมันมีสิ่งแวดล้อมข้างนอกมีกรอบรูปมีโซฟามีอะไรที่เราสามารถเห็นได้อะอันเนี้ยก็ น่าจะคิดว่ามันอาจจะจริงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นแค่ตัวเอกสารเนี่ยเห็นได้แค่ตัวเอกสารเขาแคปแค่เอกสารมาเนี่ย ไม่น่าจะจริงนะคะ คือถ่ายรูปมาแต่เห็นแค่เอกสารแต่ถ้าเกิดว่าแคปมาในโทรศัพท์เออมันก็ต้องเห็นว่า เป็นคลื่นโทรศัพท์อะไร เวลาเท่าไหร่วันที่เออแล้วก็เป็นอะไรเป็นเหมือนเวลาที่เราแคปหน้าจอโทรศัพท์เราอะค่ะ มันก็จะเห็นเป็นเป็นอะไรมั่งล่ะอยู่ข้างบนน่ะ ก็ลองคิดดูถ้าเขาแคปหน้าจอเข้ามานะ ก็ดูตรงนั้น นะคะ ถ้ามันถ้ามันจริง ถ้ามันถึงกรณีนั้นแล้วเขาส่งมาจริง เราก็ต้องดูเนื้อหาว่า เออเนื้อหาที่อยู่ในเอกสารน่ะ มันเวลาที่เขา transfer มา เราเขามี swift code ของแบงก์เราไหมเขา เข้าแบงก์อะไรจากแบงก์อะไร หรือว่า ตั๋วเครื่องบิน ตั๋วเครื่องบินนะคะ คือ คือตั๋วหรือเอกสารน่ะส่วนมากแล้วจะเป็นกระดาษสีเดียวกันนะคะ ตัวหนังสือจะเป็นสีเดียวกัน จะไม่มีอะไรเด่นเกินหน้าเกินตาขึ้นมานะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครโดน ถึงจุดนี้แล้วอะก็ ก็พยายามดูตรงนี้ว่าเขามันมันใช่หรือเปล่านะคะพอถึงจุดนี้ แล้ว อย่าอย่าเห็นแก่เงิน ฝรั่งนะคะ จริงๆแล้วอะเขาเป็นคนที่ ประหยัด แล้วก็ใช้จ่ายอย่างคุ้มค่า ถ้าเราไม่ได้เป็น girlfriend ของเขาไม่ได้เป็นคนที่เขารักไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันอย่างเงี้ยเขาจะไม่ยอมเปย์ให้เรา มันก็มีบางกรณีที่เขาเปย์ให้เรานะคะ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ เออแต่ส่วนมากเขาจะใช้เงินเป็นแต่การที่สายฝอบางท่านนะคะ ก็คือ ขอก่อนเลยขอตั้งแต่ที่แรกเลยขอนู่นขอนี่ แล้วมาโพสต์หรือว่ามาเขียนให้คนอื่นรับรู้ว่าเออเงินเท่านี้ เงินเท่านี้มันเท่าไหร่ เออมันได้เยอะหรือได้น้อยอะไรเงี้ยเขามีอย่างนี้ มันกลายเป็นเหมือนอวดอ้าง หรือถ้าเกิดคนไม่รู้จริงๆอ่ะ คือน้ำจะบอกว่าบางทีอ่ะกลายเป็นว่าทับถมกัน ทับถมกันอ่ะ คนไทยหรือว่าเพื่อนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขามีความรู้เยอะกว่า เขาก็จะบอกว่า เขาก็จะแนะนำแล้วก็บางทีก็บอกโอ๊ยมีแค่นี้ก็มาอวดอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่า คนที่เขาไม่มีอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเราโอเวอร์ เออ แค่นี้ก็มาโอเวอร์อะไรประมาณนี้นะ ก็ระวังให้ดีๆ ถ้าเกิดว่าใครจะโพสต์ถามอะไรอย่างเงี้ย ก็น้ำแนะนำว่าให้ถามใครสักคนที่แบบเป็นส่วนตัวดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่า ถ้าถามน้ำแล้วน้ำรู้อะ น้ำก็จะตอบในคอมเมนต์ไปเลยอะไรประมาณเนี้ย น้ำจะบอกว่าคนทุกคนนะคะ คนทุกคน คือมันมี พื้นฐานของสังคมที่แตกต่างกัน พื้นฐานของครอบครัวที่แตกต่างกัน อย่าไปเหมารวมว่า เออ คนเยอรมันน่ะ นิสัยเป็นยังไง นิสัยขี้เหนียว ขี้ตะหนี่ เออ อย่าพูดอย่างนั้น มันไม่ใช่ ทุกคนหรือแบบต่างประเทศ ผู้ชายต่างประเทศหรือผู้หญิงต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ เขานิสัยแบบมาจากพื้นฐานครอบครัว มีทั้งดีทั้งเลว อย่าไปตัดสินว่าคนประเทศนี้ขี้งกหรือไม่ขี้งก อย่างแฟนนะมาถามว่าขี้งกไหม เออ จริงๆตอนที่คบกันน่ะ เขาก็แฟร์ๆนะ เออ น้ำก็จ่ายครึ่งกับเขาเลยประมาณนี้ ตอนมาอยู่ด้วยกัน น้ำก็ไม่ได้ให้เขาไป เอ่อ ส่งเสียที่บ้านนะ เออ ก็น้ำก็ทำงานแล้วก็ส่งเสียให้แม่ แล้วก็ใช้ด้วยกันทุกอย่างนะคะ เหมือนเรารับรู้ตลอดเวลานะคะ เขาก็เอาเงินเข้าเงินออกอะไรเงี้ย เขาก็บอกเรา เราก็รู้ว่าเงินเดือนเขาเท่าไหร่ เดือนนี้มาเท่าไหร่ เวลาทำงานเท่าไหร่อย่างเงี้ย รู้หมด อันนี้คือให้เกียรติกัน ให้ความซื่อสัตย์ต่อกันและกันนะคะ แล้วก็ฝรั่งนะคะ อีกอย่างหนึ่ง ถ้านอกจากเขาจะพูดคำหวานไม่มากมายเหมือนสแกมนะคะ เขาจะไม่มีเวลามานั่งแชทกับเราทั้งวี่ทั้งวันแล้วค่ะ เออ ถ้าเกิดว่ามานั่งแชทตอบเราได้ตลอดเวลา เอ้ย เราต้องคิดแล้วว่า เอ้ย ไอ้นี่มันว่างเกินไปหรือเปล่า ถ้าเกิดมันว่างแล้วมันทำแบบนี้นะ มันคงจะไม่มีงาน ไม่มีหน้าที่การงานที่ดี แล้วเราจะคบมันต่อหรือเปล่า ถามดู ถามใจตัวเอง ถ้าเกิดว่าเราอ่ะจะอยู่กับใครต่อไปในชีวิตน่ะ เราอ่ะอยากอยู่แบบลำบาก เพราะความรัก มัน มัน มันใช้ได้นะ แต่มันต้องมีพื้นฐานบ้างอ่ะ ของความมี ของ ของอาชีพ ความมีการหารายได้อ่ะ มันต้องมีบ้าง ไม่ใช่ว่าโอ้ยแบบกัดก้อนเกลือกิน ผู้ชายยังอยู่กับพ่อกับแม่อยู่เลย ไม่มีงานทำอะไรเงี้ย แล้วก็ให้พ่อแม่โอ แล้วสุดท้ายคือไปด้วยกันไม่ได้ เสียเวลาเปล่าค่ะ อย่ามา อย่ามาเพราะความที่ว่าเออเราอยากมา ทำยังไงก็ได้เพื่อให้อยากมา แต่ว่าน้ำว่าเลือกให้ดีๆก่อน แล้วค่อยมานะคะ ถ้าไม่มีอนาคตแล้วแบบพอมาที่เนี่ยจบเลย ถ้าเราคิดว่ามันไม่มีอนาคตอะมาที่เนี่ยจบเลย มันไม่ใช่บ้านเรานะ เออ มันต้องดิ้นรนขนาดนั้น อยู่แบบ อยู่แบบคับแคบใจอะ คับแคบแบบ อยู่แบบเหนื่อยใจอะ มันไม่มีความสุข แล้วถ้าน้ำจะบอกว่าเกลือมันกินได้ แต่ถ้ากินนานๆอ่ะ มันเป็นโรคแน่ มันทะเลาะกัน มัน มันไปไม่ได้ มัน มันต้องหยุด เออ ถึงจะแบบบางคนมาแต่งงานกับคนกินเหล้าสูบบุหรี่ เออแม่งกินทั้งวี่ทั้งวันเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วแบบกินแล้วตัวเหม็น เออ นอนไม่ได้แล้วนอนกับผัวไม่ได้แล้ว เออ ต้องแยกกันนอน แล้วยิ่งห่างกัน ยิ่งห่างกันแค่ไหน ยิ่งเกิดความร้าวฉานกันแค่นั้น เออ คิดให้ดีๆก่อน ก่อนที่จะมา แล้วการเลือกคัดออกให้หมด ดูให้มันแน่ใจว่า เออ อันนี้มันเป็นสแกม ดูเองเลย ดูไปเลย ดูตามที่น้ำบอกอะว่ามันคือสแกม แต่ถ้ามันไม่ใช่สแกมผ่านหมดแล้ว เออ เราเห็นหน้าเห็นตา เอ่อ ปกตรงกับตัวจริงอะไรประมาณนี้ ก็เอาเลยค่ะ เออ มั่นใจเดินต่อไปเลย แล้วก็เวลาที่เราดูในเว็บไซต์นะคะ อย่าไปมองแค่ว่า เออ คนรวยอะไรเงี้ย เราต้องไปอยู่ในที่ที่ตรงที่เขาเป็นสังคมของคนรวย ถ้าเราอยากได้คนรวย แต่ถ้าเราอยากได้คนธรรมดา เขาพูดธรรมดา เขากินธรรมดา เขา เอิ่ม ใช้ชีวิตธรรมดา แล้วเขาคุยกับเราอย่างเรียบๆง่ายๆ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราชอบแบบนี้เราก็แบบนี้ ศีลคนน่ะ ถ้ามันเสมอกัน ยังไงมันก็มาเจอกัน ถ้าเราพูดถูกคอกัน ยังมา ยังไงมันก็เจอกัน น้ำนะคะ น้ำจะบอกว่าตัวน้ำเองอะ น้ำคุยกับแฟน น้ำแบบอยู่เมืองไทยตอนนั้นอะทำกล้วย น้ำคุยกับแฟน คุยทุกวัน แล้วทีนี้ก็ไม่รู้คลิกกันตรงไหน น้ำก็แค่แนะนำเขาเรื่องมาเที่ยวอะไรเงี้ย ไปเที่ยวที่ไทยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ปรากฏว่าตอนที่เขาจะมาเนี่ย พอเขาตัดสินใจจะมาแล้วเขาจะไปลาวต่ออะไรประมาณนี้นะคะ เขาน้ำบอกว่าเออน้ำจะไปเกาหลีนะ น้ำจะไปหาเพื่อนอย่างเงี้ย เขาก็บินตามไปเกาหลี อันนี้คือเขาอยากรู้จักเราคลิกตรงกันกับเรา เขาถึงตามเราไป ต้องดูให้ดีๆนะคะ แล้วก็เลือกกันไป ขอให้สายฝอทุกคนโชคดีค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ